อ่า
อากัง
มากันนี่เราอะไรเล่นอะไรเล่น Deadrails map Deadrails นี่วันนี้เราใช้แวมไพร์
ใช่
เรามีรถหุ้มเกราะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปฆ่าบอสเทสลาใช่ไหม
พ่อเกิดเองเหรอ
ใช่ เราจะไป ลุยบอสเทสลา
เออ
เฮ้เรามีแวมไพร์แล้วเรามีอาชีพแวมไพร์
โอ้
เตรียมซื้อของ
เป็นคู่ของ
ใช่เอาถ่านหินเนี่ยไว้กันซอมบี้ดิ
หาหญิง ทางอะไร ทำมาปลาได้ไหม
ได้หมาป่าขึ้นไม่ได้
มาป้าอ่ะ
นี่ไปอย่างรวดเร็ว
จริงเหรอแต่ว่ามันช้าไหม
ใช่ ไม่มีฝนตกด้วย
แต่ว่าตัว
อัปเดตมา
อันเด็ก
เออ เราบอกอัปเดต
แต่ว่า
นี่เรามี
อ๋อ
มีดแวมไพร์ตีแล้วเราได้เลือดอ่ะ
เดี๋ยวเว้ยเว้ยทำให้เรามา
เนี่ยเห็นไหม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  เออกลายเป็นว่าเรา
เฮ้ยอ๋อตายแล้ว
แวมไพร์ไม่กลัวแดดเลย ว่า
เออ
ตีซอมบี้เรื่อยๆเลือดขึ้น
เว้ย
นี่เห็นไหมเราโดนตีไม่เป็นไร
เอ้าเว้ย
โอ้โกงมาก
โอ้โหพ่อ
ใช้อาชีพแวมไพร์โกงมาก
ปีนดิ แต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะ
ใช่
พ่อแปลฝนได้เหรอ
เก็บปืนก่อนเก็บปื นเก็บกระสุน
แต่ก็ถึงพ่อต้องเอาคาจุอีกเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราเก็บตังค์ค่อยไปซื้อปืนไรเฟิล
เดี๋ยวฟังเหรอ
ใช่
แต่ว่าพ่อต้องใช้
นี่ นี่ไงเอามากันไงกันเยอะๆ
พ่อแต่ว่าพ่อต้องใช้ปืนใหญ่ใหญ่
กัน รอปืนใหญ่เลย
พ่อข้างนอกนี่
อ๋อปืนกลเนี่ยเหรอ
ใช่มือกองอ่ะ
ต้องเล่นหลายคนไง ไปเดินทางต่อ
แต่ว่าพ่อได้คนเลี้ยงได้
ไหวมืด
ไว้นี่
เดี๋ยวเราไปลุยหมู่บ้านซอมบี้
ใช่ผมปั้นใหญ่เหรอ
ใช่หมู่บ้านใหญ่ ไปเอาเงินเอาทองในธนาคารไง
แต่ว่าว่ะ ว่า ไอหมู่บ้านใหญ่เปล่า
นี่ไงเจอแล้ว แต่เราไม่มีหมวกอ่ะ
หาพ่อมา
ถ้าใช้หมวกอุ้ยโดนยิงอ่ะ
มีตรงยิง
เราดักตีตรงนี้ก่อนกลางคืน
จับแก
ต้องใช้หมวกคนขุดแร่หมวกเหมืองอะที่มีไฟอยู่ตรงหมวกอ่ะเราจะได้ลงไปตอนคืนได้นี่เรารอเช้าแล้วเราค่อย
อ๋อ โอเค แต่ว่า เช้าเช้าแล้วเช้าเฮ้ยทำไม่ทำไม่
ใช่ ตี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 
พี่พี่
นั่นไง
นั่นไงอุ้ยไอ้นี่วิ่งแล้วเหรอ
นะไม่กลัวเลย โดนแดดเราก็ไม่ลดเพราะเราตี
เออ
เอาเลือดซอมบี้มาด้วยนี่เรามีมีดแวมไพร์ เห็นเปล่าเห็นเปล่าเลือดเราไม่ลด
ถ้าวิ่งเร็วเหรอ
โอ้งี้ง่ายเลยใช่วิ่งเร็วด้วย
แต่ ว่าวิ่งเร็วด้วย
ใช่วิ่งเร็วด้วยตีได้เลือดด้วยเอาเก็บ
ไอ้วิ่งช้าเหรอ ทำไมมันมีชงอางอ่ะ
มันหมู่บ้านนี้มีสองธนาคาร นี่เก็บโค้ด เก็บโค้ดธนาคารนี่
แต่ว่าไม่มีแล้วเหรอ
แล้วเราก็ไปเปิด ใช่
ว่าจะไม่
เฮ้ยยังมีหลบอยู่
เลย จบจุ
มีซอมบี้หลบอยู่ 2ตัว
ออกตายเว้ยเว้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่กลัวเราไม่กลัว
ไม่ต้องไม่กลัวไม่กลัว
เออเปิด อันไหนอ่ะใช้เลขไหนดีเอาลองเลขนี้
ที่นี้อ่ะแต่ว่าเรียกดีกว่า
เอาเลขนี้ก่อน ใช่
ไม่มีกล่องนะ
4 2
4 2
4
5
2 2นี่มีซอมบี้ไหมไม่มีเก็บเงินเก็บเงิน
ไม่มี เก็บน้ำ
อันนี้เอาไว้ขายอันนี้เอาไว้ขาย นี่เก็บเงินนี่เรามีเงิน เอาไว้ไปซื้ออาชีพกับซื้อรถ
ให้พ่อตัวเองเหรอ
ไป ใช่
ให้พ่อแหละ
นี่แล้วเราก็มาเก็บตรงโบสถ์กับน้ำศักดิ์สิทธิ์
น้ำมา
เก็บไม้กางเขนเอ้า กดผิด
ก็พี่
โอ้ยไปใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์เฉยเลย โอ้โห
ก็พี่เลย
เสียดาย
เสียดาย
อะไร
เนี่ยอ๋อ
นี่ตัวนี้มันมีขวดด้วย
พ่อขวดมาดิ
ขวดไว้เก็บน้ำเหรอ
พ่อขวดมาดิ ใช่เดี๋ยว
เก็บไปเก็บไหม
เดี๋ยว
ไปเปิดอีกเมืองเอ้ยเปิดอีกธนาคารนึง
เติม ได้เติม นมดิเติมนมคอง
อ๋อไว้นมเหรอมันจะมีอาชีพนมเหรอมิลแมนเหรอ
ถ้ามีแมงให้คอง ถ้าเคยถ้าออกข้างนอกอะต้องใช้นม
ใช้นมชุบใช้นมเคลือบตัวไว้
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยไหมเนี่ย
ต้องใช้ ต้องมีคองพ่อต้องมีคอง
เลือดเราลดเนี่ย ไปดีกว่า
พ่อทำไมพ่อไม่อยู่กับต้องหนูเอานมมา
ไม่ได้เอาตัวนั้นมาไงเราใช้แวมไพร์
จะใครอ่ะ
แวมไพร์มันวิ่งเร็วดีไง เราไม่ต้องเอานมเคลือบ
เมื่อกี้ หนูเอาติไปติคงฟ้า
ที่ท้องฟ้าเหรอ <coughs> เนี่ยถึงแล้ว10,000 เมตรอ่ะ
ใครนะไม่เห็น
เดี๋ยว เราเอาทองไปขาย
อุ้ย ชนะยังอ่ะ
ยังสิเราเพิ่งหมื่นเมตรเอง
พ่อแต่
เอาขายตอนขายเดี๋ยวเราใช่
ขายเหรอ จะได้ตังค์เยอะเหรอ
เรา ใช่ตังค์เยอะ
ให้พ่อตัง ทำไม ให้พ่อตังเจออ่ะเนี่ย
ๆตังค์เยอะเดี๋ยวเอาไปซื้อปืน
ทำไมเอา พ่อเล็กๆแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อปืน
ทำไมหนูไม่ตังใหญ่บ้างอ่ะ
ไม่มีเลย
พ่อเก็บไปแล้วเหรอ
เก็บไปแล้วถุงใหญ่ ต้องเป็นทองทองอย่าเป็นเงินถุงใหญ่
ในถุงใหญ่เหรอ เอาซองมาเหรอ
ไป ซื้ออุปกรณ์ก่อนนี่ไงหมวก
อุ้ยมัว
มีแล้ว
พ่อซื้อหมวกได้แล้วเหรอ
เอาขวานไปด้วยเอาขวานไปด้วยไปขุดแร่ ก้อนหินริมทาง
ให้พ่อมากดตรงนี้บ้างอ่ะ
ไป นี่เราซื้อปืนเก็บไว้ ปืนนี้แรงดียิงหัว
โอ้โห
โอ้โห
คือสิ่ง
กระสุนเยอะเลย
คือสิ่งเหลืองมาก
เยอะมาก
พ่อคือสิ่งเหลืองทำไมอ่ะ
เอาเผื่อไว้ยิงซอมบี้ไงเดี๋ยวลงตรงเมืองซอมบี้เยอะ
ไม่เอาทำพ่อเก็บกระสิ่งอีกอ่ะ
เก็บแล้ว
มาเก็บที่เป็น
นี่ไปซื้อยาซื้อน้ำมันงู ซื้อเก็บไว้เพื่อฉุกเฉิน
ประมาณงู พ่อเอา
กับ
พ่อตังนอนแล้วเหรอ
ใช่ได้ตังค์มาแล้วไป เตรียมพร้อม
ไปทำน้อง
ไป
ไปกัน
เย่20,000
แต่มือ
ไปที่20,000 เมตร
เจ็บ
ข้างทางมีอะไรมั้งเดี๋ยวดูสิข้างทางมีอะไรมั้งแต่เราต้องไปแลบนะถ้าเจอแลบข้างทางเราต้องแวะเพื่อที่เราจะได้
วิ
สู้กับ อุ้ย
วิ
เราโดนบังคับอ่ะมันมี ค่ายทหารอยู่ตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยว พ่อกระต่ายไหมอ่ะ
เราก็ต้องสู้อ่ะดิ
เอาพ่อมีปืนเหรอ
ค่ายทหารอยู่ติด กับเมืองซอมบี้เลยอ่ะ
ไม่พ่อต้องเอาปืน
นี่ไงเอาปืนยิงก่อน เดี๋ยวอุ้ย
วิ
นี่ไง นี่ไง
บอย
ค่ายทหารเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเกินไปไง
คบอยเหรอ นั่นมันคือคบอย
ทหารนี่ไงซอมบี้ทหารมาดิวาย
โอ้ย อันนี้เราไม่เคยเห็นเป็ดหมอกมาโอ้ยไม่เข้ามาแล้ว
ขึ้นมาได้ด้วย โอ้ยบังคับให้เราต้องสู้แล้วแหละ
เอ๊ะ
เราต้อง
เฮ้ยเฮ้ยไม่เข้ามาแล้วเฮ้ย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 
ลงไปลุยค่ายทหาร ไปตียังดีนะเราเป็นแวมไพร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีแล้วเราดูดเลือด
ใช่ดูเลือด
อุ้ย มืดแล้ว
เอาไป
แย่แล้ว
ได้แล้ว
แย่แล้วเฮ้ยแต่เรามีหมวกนี่
ถ้ามีหมวกนี่
เรามีหมวกมีไฟนี่เดี๋ยวไล่ตีตรงนี้ก่อน
ถ้ามีไพ่ ถ้ามีไพ่อีก
ได้เดี๋ยวเราลงไปลุยข้างล่างโอ้ย
มา
หมาด้วย
ตายแล้ว พ่อเก็บมาไป พ่อ
เดี๋ยว
จี
เยอะมากเลยนะ
พ่อจีมาทำไมอ่ะ
ซอมบี้ทหารอ่ะ เราวิ่งเร็วอยู่แล้วไงไม่ได้ใช้ม้า
อุ้ยพ่อ
โอ้ยเป็นคืนแวมไพร์
เรียกมาขายอะ
ขายได้
พ่อเพลไพ่มาขายอะ
ใช่
ทำ
เป็นคืนแวมไพร์โอ้ยตีจนเช้าเลยนี่ไงโอ้เต็มเลย
ไมต้องใช้นี้อ่ะ โอ้โหเต็มมากเลย
นี่ไงมีม้ารอดด้วย เอาละ
พ่อเก็บมาดิ
เดี๋ยวที่ตัวนั้นไปไหนอะตัวที่เป็นกุญแจอะ
โอเคเหรอ
ใช่ทหารที่เป็นแม่ทัพอะ โอ้ยยังไม่หมด
โอ้ยไม่มา
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนได้ โอ้ยเลือดจะหมดโอ้ยโชคดีไม้กางเขนช่วย
จริงเหรอ
กินน้ำมันงูก่อน เอ้ยซอมบี้เหยียบไม้กางเขนตาย
จริงเหรอ
เอาลุย ไปดูเดี๋ยว
เรียกบอ
ดูข้างในมีอีกไหมอ่ะ
ให้พ่อตายโอ้พ่อ
อุ้ยยังมีอีกยิง
ยิง
โอ้ย
ยิงมัน
เลือดเราลดอ่ะเลือดเราลดด้วยอ่ะถ้าเราใช้ปืนอ่ะเราไม่ได้ใช้มีดแวมไพร์อ่ะ ถ้ามีดแวมไพร์จะดูดเลือดช่วยเราอ่ะ อุ้ย
เขาไม่ช่วยยิงอ่ะ
ไม่เป็นไรเรากินน้ำมันงูเพิ่มเอา
เนี่ย
อุ้ยนี่ไงนี่ยิงทะลุ หมดยังหมดยังหมดแล้วตรงนี้หมดแล้ว
ไม่ใช่
โอ้ยเยอะมาก
หนู เห็นคุณแจเยอะเหมือนนี้อยู่ครับแต่คุณแจด้วย
หรอ เจอกุญแจนี่เราก็หากุญแจเนี่ยหาไม่เจอ
ค่ะ หาคุณแจ แล้วค่ะ
เก็บของอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหากุญแจ
เนี่ยเอายาพ่อเอายาเอายา
ผ้าพันแผล
เอาคุณแผลเอายา พ่ออยู่ที่กระเป๋าอยู่วะ
ต้องเก็บแล้วล่ะ เก็บกระสุนปืนแล้ว เก็บไปเราใช้กระสุนเยอะ
พ่อมีไหม ไม่พ่อข้างนอกไปก่อน
โอ้ยมืด ดูเลือดเราสิ ตอนมืดไม่เป็นไรตอนมืดเรา
เรามีภัย
ใช่แวมไพร์ตอนมืดเราโจมตีแรงเดี๋ยวหา
ไม่มีภัย
ใช่มันมีหมวกไฟด้วย
ไม่ทำไมเขานี้ตังไม่ตายอยู่อ่ะ
เราหากุญแจไม่เจอ
พ่อเมื่อกี้หนูเห็นเขาไม่ตายอยู่
ช่วยหากุญแจหน่อยสิ กุญแจอ่ะ
ไม่เจอ
เราจะไปเปิด ห้องในค่ายทหารอ่ะไม่มีอ่ะกุญแจอ่ะ อยู่ข้างบนหรือเปล่าไหนดูดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไง
นี่ เจอแล้ว
นี่ไงแม่ทัพ นี่ไง แล้วกุญแจล่ะ
คุณเจเอาคุณเจหาย
ใช่กุญแจทองอ่ะกุญแจหายอ่ะอ๋อนี่ไงเจอแล
เฮ้ยตัวแล้วตัวแล้วตัว้แล้ว
ว ไป
ให้มายังไม่ตายอ่ะ
เก็บไปเก็บ ในนั้นมีเงิน
แต่ว่าเกิด
ใช่แล้วมีปืนใหญ่ด้วยแต่
จริงเหรอ
ใช่ในนี้มีปืนใหญ่ด้วย
ถ้าคุณเจ อุ๊ยอ๋อคุณเจว่าสีเดียว
เปิดประตู
เราต้องปัด
นี่ไง
อุ้ยมีตัง
มีตังเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ถ้ามีตัง แล้วพ่อจะตายแล้วอ่ะ
ใช่
แล้วพ่อ ล้างฉากก่อนเหรอพ่อจะตายเหรอ
ใช่ดิเลือดเราลดอ่ะเดี๋ยวเช้าเนี่ยว่ายังไง
พ่อต้องเอา ข้าวยาหมกพ่อต้องเอากระเป๋าวะ
ใช่
เอาพี่กระเป๋าข้าวยาหมกอ่ะ
กระเป๋าต้องไปเปิดกระเป๋าเอายานี่เดี๋ยวเราต้องมา
ใช่เอายา
บุกหมู่บ้านซอมบี้ต่ออยู่ใกล้กันเลยเนี่ย
เออ
ดูดิตั้งเยอะเลย
ใช่
เดี๋ยวดูดิมากันเต็มเลย
มันจะอุ้ยอุ้ยอุ้
ตีตีโอ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมด
ยมันจะ
นี่ไงยังดีเรามีมีดแวมไพร์
ให้เขาค้างอ่ะ
ค้างไงเขาติด
ทำสีอะไรอ่ะ
ซอมบี้เขาติดรถไฟ
ดี
ตี เห็นไหมเลือดเราขึ้นโหสบายเลย
ให้เขาขึ้น ถ้าจะบายอุ้ยอุ้ยใครยิง
เราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่แหละซอมบี้ยิงแรงนี่ไงเอาปืนยิงซะเลย
อุ้ย ทำไม่ตาย
นัดเดียว อย่างนี้เราเอามีดตี
อุ้ย ไม่ เอาไม่เอา
นี่ดูดเลือดดูดเลือดมา
ทำไมถูกด้วย
เลือดเราเพิ่มโอ้ยนี่ไงโค้ดธนาคาร
นี่นะค่ะ
โค้ดธนาคารตี ตี
ดีดีเอ
ตีเราไม่กลัวเลยเนี่ยเราไม่กลัวแดดเลยอ่ะเป็นแวมไพร์ที่ไม่กลัวแดด
ดี เอ ใช่
เพราะเรามีมีดแวมไพร์
ถ้าเป็นคองอ่ะถ้าเป็นคองอ่ะ ถ้าเป็นคองอ่ะพ่อ แต่คนก็กลัวเหรอ
เป็นคน เราวิ่งช้าดิถ้าใช้อาชีพอื่นตอนกลางวันวิ่งช้าแวมไพร์วิ่งทั้งกลางวัน
ถ้าซอมบี้มา
กลางคืนเลยวิ่งเร็ว มีซอมบี้ไหม
ก็กลัวเหรอ
โหของเต็มเลย
คุณเต็มอ่ะ
ดูดิมีทองด้วย
ไม่ชอบ
เก็บให้หมดเดี๋ยวเอาไปขาย เดี๋ยวเราจะได้ไปซื้อ
ข้าวกินหมดเลยอ่ะ
เลยใหญ่เลย เก็บเก็บเก็บ
เอา
ไล่ตี
เอาเอา
ตีแล้วเราก็เก็บ
เว้ย
หมู่บ้านที่สอง
พ่อเก็บเอามา
เก็บเงินไว้เดี๋ยวเราจะได้ไปซื้
เอาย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 า
อแผ่นเหล็กไง มาแต่งรถเรา แผ่นเหล็กกับ
เฮ้ยพ่อนี่นี่ใช่วันนี้
ลวด มีอีกคนนึงนี่ไง
พ่อมันมีอันนี้อยู่อ่ะเนี่ยกระสุน
ใช่นี่ไงโค้ดธนาคาร
ใช่
อุ้ยนี่ไง ซอมบี้ถือระเบิด
มันไม่ระเบิด
ใช่
พ่อมียิงไกลๆอ่ะ
ยิงไกลๆใช่ปืน
เดี๋ยวไม่อยากตายเหรอ
ใช่ไม่ให้เขาเข้าใกล้เดี๋ยวระเบิดเราตาย
เดี๋ยว
มืดแหละ
ทำไม
มืดแหละอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
หลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ยจะมี ถ้าเราไม่เก็บเหรอ
ใช่เก็บนี่แล้วเก็บเดี๋ยวเราไปขายตรง20,000 เมตร ดูดิคืนนี้เป็นอะไร อุ้ยมีคืนซอมบี้
อุ้ยทำไม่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 
คืนซอมบี้โหมากันเยอะมาก
อุ้ยทำไม่ตายเลย
คืนซอมบี้มากันเยอะมาก
พ่อต้องอาปืนดิพ่ออาปืนดิ
เฮ้ยเราใช้มีดดีกว่าเราจะได้ดูดเลือดมา ไง เลือดเราจะได้ไม่ลดเพราะใช้ปืนเราไม่ได้ ต้องใช้มีดแวมไพร์ไงเราตีแล้วเราก็ได้เลือดด้วยไง
ทำไมอ่ะ อ๋อ ถ้าใช้ปืนอ่ะ
ใช่
ไม่ได้เรื่องเลยเหรอ
ใช้ปืนไม่ได้เลือดใช่
โอ้รีบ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 
รีบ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 โดนแดดเร็วเร็ว
รีบ พ่ออาบยาดิ ให้พ่ออาบยาเลยอ่ะ
เราไปแล้วไงไม่เป็นไรเดี๋ยวให้รีเลือดขึ้นมาเอง
อ๋อ แต่ไม่เป็นไรอ่ะ
ใช่ไม่เป็นไร ไปวิ่งวิ่งไปเรื่อยเลยเราเตรียมเอาของไปขาย
นี่ นี่นี่ เอาขาย
ใช่เตรียมเอาของไปขาย
นี่นะแม่
เตรียมเอาทองไปขายแล้ว
นี่
ถึงยัง วิ่งไปเรื่อยๆ
ยิ่งไปเรื่อ
ถึงแล้ว
ยทีละ
นี่ไง
ชนะยังอ่ะพ่อ
ยังดีเราเพิ่ง20,000 เมตรเองอะ เราต้องไปถึง 80,000
พ่อหยุดหยุดหยุ
เย
ด้ แหละ
นี่ไงเจอแล้วกล่องเดี๋ยวเราไปแต
อุ้ยเข้าไปเลย่อ่ะ
งรถไฟเราไม่ให้ซอมบี้ขึ้นมาได้
แล้วพ่อเอานี้เลยอ่ะ
นี่ เอาลวดหนามด้วยไงซอมบี้จะได้ติดลวดหนาม แต่งรถก่อน
แล้วพ่อ
ป้องกันไว้เชื่อมติด
เมื่อกี้หนูกระตองกระโดดอ่ะ
กระโดด
หนูนั่งโต๊ะอ่ะ
นี่เชื่อมไว้
หนูก็กระโดดไม่ได้หนูก็ออกข้างนอกเล่ย
ที นี่เอาแผ่นเหล็กมากั้นดีกว่า
เดี๋ยวหลบ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ชิป
ปึ๊บให้เหลือนะช่องน้อยๆปึ๊บ
วิ ชิป
ปึ๊บ
ชิปถ้า ชอมมี่ยิงไม่ได้เหรอ
ใช่ซอมบี้จะได้ขึ้นไม่ได้แล้วช่องใหญ่แล้วซอมบี้ขึ้นได้ไม่ได้กี้อะ ทหารซอมบี้แล้วขึ้นมา
ถ้ามีปืนอ่ะ
ไป
ยิงไม่ได้เหรอ
<coughs>
ถ้ามีปืนอ่ะ
มีปืน
ยิงไม่ได้เหรอ
ยิงได้ดิ
มาถ้าอยู่ตรงนี้ก็ตายเหรอ ถ้าอยู่ที่ ตรงนี้อ่ะทำไม่ดองเหรอ
ไม่โดน ยิง
ก็ต้องตีเลยเหรอ
นี่เรามา 30,000เลย
อามี่เหรอก็ต้องอามี่เหรอ
เรามาแต่เรายังไม่เจอแลบเลยนะ
อะไร
แต่งรถใหม่
เห็นนกไหม
แต่งรถอีกนี่
อุ้ยทำไมพ่อทำอ่ะ
ตีเรามีขวานไงเรามีขุดเหมืองซื้อมา
เดี๋ยว
แล้วเราก็เอาเพื่อเราจะได้เก็บ ถ่านหินได้
อะไรอ่ะพ่อ
เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อไงไปเราวิ่งต่อไป 40,000 เมตร
อ๋อ นี่เดี๋ยว เหมือนแม่
แต่เรายังไม่เจอแลบเทสลาเลย
วิใครยิงอะไรอ่ะ
มันมีตัวตามมาไง
จะ
มีซอมบี้ตามมาหมาป่าตามมา
มาป่า ก็มาป่าตามมากับทัมมี่
ไป เราต่อเลย
อ้าว
ดูก่อนหาก่อนว่าแลบมีไหมนี่ไงเจอแลบแล้วไป ลุยตอนกลางคืนไป
ก็ต้อง
ประกอบร่างเทสลา
อัมกอม
Nikola Tesla
ทำไมอ่ะ
เราประกอบร่างไงประกอบแล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายเราจะได้เจอบอส
อ๋อ บอกอะไรอ่ะ
Nikola Tesla ไง
อ๋อ เมื่อ
แล้วเรา
กี้หน
นี่ไง
ู
ชิ้นส่วน
เห็น หนู ดูคู่แป้อยู่เขาเอามาป่าเลยมาก
หรอ
ใช่
ไปเก็บเก็บเก็บ
เอาปลาป่าเลยอุ้ยเธอ
นี่ไงเห็นไหม หัว
มาตาหนู
มีตาด้วย ไปประกอบก่อน
พ่อเมื่อกี้หนูเห็นหนูดูหนูอ่ะหนูเห็นคู่
เราประกอบแล้ว
หนูเห็นหมาป่าเยอะมาก
หมาป่าเยอะสุดๆนี่เอาแล้วไปเปิดไฟ
ใช่
ไป เดี๋ยวซอมบี้นักวิทยาศาสตร์จะมา
ข้าชอมมี่มา ข้าหมาป่าเยอะมากด้วยแต่ว่าข้าชอมมี่มา
หมาป่าก็เยอะหรอ
ปีกตีตีเลยหมาป่าเยอะมากด้วย
หรอมาแล้ว
เคยดูด้วย
นี่ไง ยิ่ง อุ้ยเดี๋ยวนี้มันกลางวันนะ เราจะเสียเลือดเลยดิไม่เอาขึ้นข้างบนเนี่ย ไปตี
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องวันไงเราเป็นแวมไพร์อ่ะเราเลือดเราจะลด
ไปแล้ว
เราตีไม่ทันหรอก
เราขึ้นได้อ่ะ
นี่ไง ขึ้นไม่ได้เห็นไหมเราปิดเยอะ
ถ้าหนูดูชาบีอยู่อ่ะ หมาป่าเยอะมาก
เยอะมากเลย
ใช่แต่ว่า
แล้วนี่ไงแล้วนี่ก็เยอะเนี่ยซอมบี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยโอ้ยมาเยอะมากเลย
โอ้โห
ดูสิ
เยอะมากด้วย
นี่ไงเราเอาปืนยิงเฮ้ยกระโดดเข้ามาแล้ว
โอ้ ยไป ไป ไป
ตี
ตี
ผมมาแล้ว
ตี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 
มีดแวมไพร์ตี ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด โอ้โหมาอีกแล้ว
โอ้ ย อ้าวพี่จำเดิมมาก
ปืนยิงเลยยิงทะลุได้ยิงโอ้ยเลือดเราก็ลดอ่ะ กินน้ำมันงูก่อน
ไม่อ่ะ
โอ้โหเยอะมาก
วิ่ง ว้าว
โอ้ย
โอ้โห พ่อรักเสืออ่ะ
นี่เยอะมากเลยอ่ะไม่หมดอ่ะ หมดแล้วหมดแล้วเหลือ2 ตัว
ตัวสองตัว
ยิงหมดหมด
มา
ไปเก็บปืน
ไป
ไปเก็บปืนไฟฟ้า
น่าทำไมเป็นแบบนี้ เขาเรียกเป็นหาย
วาย
ไม่มาป้า
วาย หมาป่ามา
มาป้า ไม่จะวิ่งแล้ว
เออไม่กลัวหรอกเราวิ่งเร็วเรามีปืน
เอ้
ใช่ปะ
ย
ตัว หนีทัน
ไม่ ไป
ฮ่า
ฮะ
ไปเก็บของก่อน
ไม่พอเอาชมานี้ชไม่มาขายดิ
แวมไพร์เหรอ
ใช่ลำไพ
โอ้ยเรามีทองเยอะแล้วดิ เราเก็บทองมา เรารีบไปนี่ไง
เฮ้ย
เก็บเงินเก็บปืนไฟฟ้าเพื่อสร้างไฟฟ้าเหรอ
ทำไมไม่หายอ่ะ
เป็นรอยเท้าไงเขาหนีไปแล้ว
พ่อทำไมไม่หาย เขาหนีตรงไหนอ่ะ
ก็ตอนที่เรากำลังสู้กับ ซอมบี้ใช่ปะเป็นรอยเท้า
เฮ้ย เราชับไปตรงไหนอ่ะ
Nikola Tesla หนีไปเดี๋ยวเราไปเจอตอน 80,000 เมตรไง ตอนเราเปิดสะพานใช่
ตรงไหนเหรอ ไม่อยู่ตรงไหนอ่ะ
ที่ใกล้ถึงเนี่ยล่ะเราไปที่ 60,000 เมตรละ
ไปตรงไกลๆเหรอ
ใช่อยู่ไกลๆ
ภาพเราชมไม่อยู่เหรอ
ใช่ภารกิจเราวันนี้เราก็คือจะมาปราบ Nikola Tesla
ชนะยัง
เราต้อง ใช่ยังเหลืออีก 20,000 เมตร
ไม่ใครยิงอะไรอ่ะ
เขาช่วยเรายิงซอมบี้ไง
ตรงนี้เหรอ
ตอนกลางคืนไง นี่เราแต่งรถเพิ่มก่อน
ทำแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ตังอะไรอ่ะใครซอมบี้เหรอ
กันทหาร กันซอมบี้กันทหารที่เราไป 80,000 เมตรไง
แต่ว่าไม่เป็นไร
ใช่
เราวิ่งแล้ว
วิ่งเร็วแต่เราโดนแดดไม่ได้ไงเราต้องหนีตอนแดดกลางวันเราต้องมาหนีอยู่ในรถ
ถ้าไม่มีร่มอ่ะถ้ามาไม่มีร่ม
เราต้องไปหาเงาอ่ะหลบตรงเงาตึกเงาอะไรอ่ะมันยากเราหลบในรถ
ถ้าไม่มี
เฮ้ย นี่ไง 80,000 เมตรโอ้โหยิงเราใหญ่เลย มาถึงแล้ว ดู
พ่อชนะยัง
ยังสิเราต้อง ยิง
ทำยิงเยอะมาก
ยิงก่อนต้องไล่ยิงก่อน
ถ้าไม่มียิงเยอะมาก
ยิงโอ้โห โอ้ย
โอ้ย
โดนยิงอ่ะยังรอดมาได้อ่ะ
เมื่อกี้
ยิงทะลุหน้าต่างเลย
เนี่ย โอ้โห
ตรงนี้เราไม่ได้ปิด
เยอะมากด้วย เมื่อกี้หนูยิงเติงด้วย
เดี๋ยวเขาขยับ เข้าไปทีละนิด
พ่อกินหนูเมื่อกี้
นี่เราค่อยๆยิง
พ่อเมื่อกี้หนูยิงเติงด้วย
รอ
ใช่
โอ้ยกระโดดนั่งอีกแล้ว ยิง
บอก
ยิงว้ายไม่โดน
พ่อชนะยัง
ยังเรา
พ่อเมื่อกี้หนูเห็นอ่ะ
ต้องไปเปิดสะพานก่อนนี่ไงใกล้ๆโดน
พ่อเมื่อกี้หนูเห็นอ่ะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ชนะแล้วเหรอ
ยังไม่ชนะ
เมื่อกี้หนูเห็นเนี่ย
อ๋อนี่แหละตรงนี้แหละอัน
ใช่
สุดท้ายแล้วลูก
เมื่อกี้หนูเห็นชะบางอ่ะ
อืม
ชะบางอ่ะ
สุดท้ายแล้วไป
ไม่ยิงโดนเหรอ
ขยับรถเข้าไปอีกหน่อยไป ยังเหลือไหมอ่ะ ยังเหลือไหมนั่นไงยังเหลืออยู่
แต่กลัวพ่อตายอ่ะ
ไม่ตายหรอก
อ๋อพ่ออยู่ที่รถไฟอ่ะ
นี่เราอยู่รถไฟไง
อ๋อ
ยังไงเราก็ค่อยๆขยับเข้าไปทีละนิดแล้วก็ยิง อ่ะปลอดภัย
รถไฟอ่ะ
รถไฟเรา ติดแผ่นเหล็กแล้วไงกระสุนยิงไม่เข้ายิงยิงยิงไปเรื่อยๆหมดไหมหมดไหม
รักแข็งแรงอุ้ย นักพายแข็งแรง พ่อ
ไปขยับรถอีกขยับรถเข้าไป เอ้ย ต้องไปใกล้ๆอ่ะตัวนั้น
อุ้ย
เอ้ยหลบก่อนโอ้ยโดนยิงเฉย มันไกลไปอ่ะเรายิงไม่โดนไปขยับรถใกล้
ใครยิงไม่เจอเหรอ
ๆเหลือตัวเดียวมั้งเหลือตัวนี้ตัวเดียวไหม
เฮ้ย
เบรก
ไปไม่รอดไหม
ไปต่อไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้แล้วได้แค่นี้เอา ไปยิง
ถ้าซัมมี่มา
เดี๋ยวตกกลางคืนเดี๋ยวซอมบี้มาอีก
ยาวยาว รถไฟของแดงเหรอ
อ้าวหมด หมดหมด
พ่อแล้วยาของแดงเหรอ
ใช่ หมีเนี่ยอยู่บนหลังคาตีก่อน โอ้โห
ถ้าเป็นรถเล็กๆอ่ะไม่แข็งแรงเหรอ
นี่นะ ใช้น้ำมัน
ถ้าเป็นรถแข็งแรงอ่ะเป็นรถแข็งแรงกินได้เหรอ
ใช่ปีนได้ นี่ ดูซอมบี้มากันเยอะเลย
วิ่ง
ซอมบี้มากันเยอะใกล้แล้วใกล้ชนะแล้ว
วิ่ง วิ่งกันทักมาแล้ว
นี่เราตีซอมบี้ ตีไปเรื่อยๆเราอยู่อย่างนี้เราปลอดภัยซอมบี้เข้าไม่ได้ไปเก็บเงินก่อน
ดีไปเรื่อยๆได้แบบค่ะ จริงเลย
เก็บเงิน
วิ่งวิ่งวิ่งมีน้องด้วย
อุ้ย ใช่หมดแล้วทหารหมดแล้ว
มีกระสุนด้วย ทำไม แล้วพ่อมีปืนอีกอ่ะ
ใช่เก็บเงินให้หมด นี่เป็นโอกาสก่อนที่เราจะไปเปิดสะพานเราก็เอาเวลานี้มาเก็บเงินก่อน
พ่อต้องเอาเนี่ย นี้อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวอยากใกล้จะหมด
ใช่เปิดสะพาน
เปิดสบาย
เดี๋ยวทหารจะมาอีก แล้วก็ซอมบี้ด้วยแล้วก็บอสด้วยไป
ไปตั้ง
ขึ้นไปหลบบนรถ ไป เราดักยิงบนรถดีกว่า นี่ไป
มาดัง
รอยิงยังไง
ไม่อยู่ใกล้ใกล้
นี่ไงมาแล้วยิง
ใกล้ใกล้ใกล้
ยิง
นี่
ยิง
ยิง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 
ยิง ยิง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 ไหน
ยิงยิงยิง
บอสมายัง
รถจัง
เดี๋ยวดูที่มีบอสมายังยิงก่อน
โอ้ยโอ้ย
ยิงพวก
เย
ทหารนี่ก่อนคาวบอย
เย้
ยิง
อุ้ย
ยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วบอสมาแล้ว นี่ไงเอาปืนไฟฟ้ายิง
ทำไม
ยิง
ให้บล็อกมา
บอสมาก็เราไปสร้างไว้ไง
โอ้
อุ้ย
ยไม่ได้
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ยิง
ทำไม
ยิงยิงอีกทีนึง
ทำไมเราเป็นผีอ่ะ
เย่
ทำไม
ล่วงแล้ว
เราเป็นผีอ่ะ
ใช่ผีสมองกับลูกตา ยิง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 
ทำไมคะเป็นผีอ่ะ
เดี๋ยวรอให้หมดเวลา
เฮ้ย พ่อ
ปิด
เนี่ย
ปิดปิดไอ้นี่ก่อนปิดก่อนเดี๋ยวเพื่อมาอีกเดี๋ยวซอมบี้มาอีกไปปิดก่อน จะได้เข้าไม่ได้ บอสตายแล้วนี่แน่แล้วเราก็มาตีตรงนี้
เมื่อกี้หนูเห็นบอสอ่ะ
ใช่บอส
ทำไม
น่ากลัวป่ะ
ใช่ให้พ่อตีมังอ่ะ
ตีดิ
ทำไมอ่ะ
มันจะทำร้ายเรา
ถ้าเรา
ยิงปึ๊บ นี่
ถ้าเราอยู่ใกล้ให้ยายอยู่ใกล้บอสอ่ะจะตีไหมอ่ะ
ไหน ไหนเอาบอสมาดิมา
นี่
เอาบอสมาดูสิ
บอส บอสไปดูดิ
เฮ้ย ความจริงเอาบอสไปขายไม่
เนี่ยบอส
เราไปไม่ทันหรอก รอหมดเวลาดีกว่า รอหมดเวลาเราก็ชนะแล้วโอ้ยไงล่ะ
เฮ้ย
โอ้โหตัวดำเลยโดนไฟฟ้าช็อต
อย่าน่ากลัวมาก
ตัวดำเลยน่ากลัวไหม
น่ากลัว
โอ้มีลูกตาด้วยสมอง
พ่อยิงมังทำไมอ่ะก็ไม่น่ารักเหรอ
เฮ้ย นี่ดูดิ ก็มันจะทำร้ายเรา โอ้โห
เขาทำ
น่ากลัวมาก ตัวใหญ่
พ่อยิงมังเหรอ
ปึ๊บจึ๊บ
พ่อยิงมังเหรอ
จึ๊บ เย
เย้
้ ชนะแล้วทำภารกิจสำเร็จ
ทำไม
เรา